ดิฉันบอกว่ามองขึ้นข้างบนนะคะคือเฉพาะสายตาพอนะคะมองขึ้นข้างบนแล้วก็มองขึ้นข้างบนเฉพาะสายตาไม่ต้องเงยหน้าหรือก้มหน้าอะไรพอมองลงล่าง ก็ก้มก็คือมองสายตามองลงมองลงพื้นข้างล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มนะคะพอบอกไปทางขวาปุ๊บก็คือเอาสายตาไปทางขวา ซ้ายไปทางซ้ายนะคะโดยที่เหมือนกับว่าไม่ต้องขยับหน้าคือบริหารเฉพาะสายตาเท่านั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเริ่มนะคะบน ล่าง บน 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 ล่าง อ่ะท่านค่อยๆหลับตาช้าๆนะคะค่อยๆหลับตานะคะค่อยๆหลับตาเบาๆช้าๆนะคะ อ่ะค่อยๆลืมตาแบบพยายามเบิกตากว้างๆนะคะ เบิกตากว้างๆมองตรงๆธรรมดานะคะ อ่ะต่อไปเราจะมองไปทางขวา แล้วก็ต่อไปทางซ้ายนะคะเดี๋ยวจะเริ่มนะคะแปดครั้งนะคะ ขวา ซ้าย สองขวา ซ้าย สามขวา ซ้าย สี่ขวา ซ้าย ห้าขวา ซ้าย หกขวา ซ้าย เจ็ดขวา ซ้าย แปดขวา ซ้าย อ่ะต่อไปขวา บน ซ้าย ล่าง สองขวา บน ซ้าย ล่าง สามขวา บน ซ้าย ล่าง สี่ขวา บน ซ้าย ล่าง ห้าขวา บน ซ้าย ล่าง หกขวา บน ซ้าย ล่าง เจ็ดขวา บน ซ้าย ล่าง แปดขวา บน ซ้าย ล่าง reverse นะคะ ซ้าย บน ขวา ล่าง สอง ซ้าย บน ขวา ล่าง สาม ซ้าย บน ขวา ล่าง สี่ ซ้าย บน ขวา ล่าง ห้า ซ้าย บน ขวา ล่าง หกซ้าย
อ๋อว่าไงครับผม
บน ขวา ล่าง เจ็ด ซ้าย บน
เอ่อว่าอะไรนะครับพี่
ขวา ล่าง แปด ซ้าย บน
ฮัลโหลฮัลโหลเออขอขอสัญญาณดีนิดนึง
ขวา ล่างอ่ะทุกท่านค่อยๆหลับตานะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงครับผม
ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆเปิดตากว้างๆนะคะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ดอกบัวคู่อะครับผม
ต่อไปยิบเอ่อยกมือขวานะคะ ชูนิ้วโป้งขึ้นมาด้านหน้านะคะ
ดอกบัวคู่หลวงปู่มาแสดงธรรมครับผม
เดี๋ยวเราจะมองไปที่นิ้วนิ้วโป้งขวาเท่านั้นนะคะพอหายใจเข้านะคะ เดี๋ยวสาธิตดูดูก่อนนะหายใจเข้า หายใจออก
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกันครับพี่
เราจะจ้องไปที่นิ้วโป้งขวาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวทำแปดครั้งนะคะ หายใจเข้า
อืม
หายใจออก สอง หายใจเข้า หายใจออก
ไปไปดูที่ไหนนะครับ
สาม หายใจเข้า
อ๋อเกษตรมันเห็นมีงานสมุนไพรใช่ไหมฮะ
หายใจออก สี่ หายใจเข้า
อ๋อเย็นที่วันสุดท้ายใช่ไหมฮะ
หายใจออก
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ห้า หายใจเข้า
อ๋อครับผม
หายใจออก หก หายใจเข้า
ครับผม ครับผม
หายใจออก
สวัสดีครับ
เจ็ด หายใจเข้า หายใจออก แปด หายใจเข้า หายใจออก อ่ะทุกท่านวางมือแล้วค่อยๆหลับตาลงช้าๆนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆเปิดตากว้างๆนะคะ พอหายใจเข้าเราจะแบบว่า บีบตานะคะแต่ว่าบีบแบบ สบายๆแบบคือบีบแต่ว่าไม่ต้องเกร็งใบหน้านะคะพอหายใจออกก็ลืมตาเปิดตากว้างๆนะคะเราจะทำประมาณแปดครั้งนะคะหายใจเข้า หายใจออก
ฮัลโหล
สองหายใจเข้า หายใจออก
อะไรนะครับผม
สามหายใจเข้า
ฮัลโหลว่าไงครับผม
หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก
ครับผมว่าไงครับผม
ห้าหายใจเข้า หายใจออก
อ๋ออาจารย์เจริญไม่ใช่เบอร์นี้ครับพี่เอออาจารย์หลวงพ่อ
หกหายใจเข้า
อาจารย์เจริญเป็นเป็นรู้สึกจะแปดหนึ่งสองครับ
หายใจออก
ครับผม อ่าใช่ใช่ครับ
เจ็ดหายใจเข้า
ครับผม
หายใจออก
ใช่ครับผม
แปดหายใจเข้า หายใจออก
นอนไม่ได้เอาไว้บ้าง
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเรา
เอาไว้หนึ่งก็ได้เอาไว้ไปเรื่อย
จะบริหารเออตรงขานะคะทุกท่านให้ ยืดขาตรงมาข้างหน้านะคะหรือถ้าเกิดขยับอาจจะถ้าเกิดไม่พอขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะคะบริหารนิ้วเท้าก่อนนะคะ
อย่างนี้ก็
ตอนแรกนะคะคือเราจะบริหารแค่นิ้วเท้าก่อนพอหายใจเข้านะคะก็เอนนิ้วเท้าไปเข้ามาหาตัว
ถ้าจะนั่ง
หายใจออกก็งอนิ้วเท้า นะคะเอาเฉพาะแค่นิ้วเท้าก่อนนะคะ อ่ะเราจะทำแปดครั้งพร้อมกันนะคะ แล้วก็นั่งพยายามนั่งหนังหนังตรงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก สองหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก ห้าหายใจเข้า หายใจออก หกหายใจเข้า หายใจออก เจ็ดหายใจเข้า หายใจออก แปดหายใจเข้า หายใจออก อ่ะต่อไปเราจะเปลี่ยนท่านะคะเป็นบริหารช่วงฝ่าเท้านะคะพอหายใจเข้าให้ทุกคนงอทั้งฝ่าเท้าเข้ามาหาตัวเองนะคะหายใจออกกดฝ่าเท้าลง นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแปดรอบพร้อมกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก สองหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก ห้าหายใจเข้า หายใจออก หกหายใจเข้า หายใจออก เจ็ดหายใจเข้า หายใจออก แปดหายใจเข้า หายใจออก นะคะอ่ะที่ต่อไปนี้จะเปลี่ยนท่านะคะเราจะบริหารนะคะอาจจะ แยกขาออกมาสักนิดนึงนะคะเราจะบริหารข้อเอ่อตัวข้อข้อเท้านะคะพอหายใจเข้าก็หมุนข้อเท้าขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะหายใจออก กลับมาอีกครึ่งหนึ่งหายใจเข้าหมุนมาครึ่งหนึ่ง หายใจออก นะคะเดี๋ยวทำแปดรอบพร้อมกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก สองหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก ห้าหายใจเข้า หายใจออก หกหายใจเข้า หายใจออก เจ็ดหายใจเข้า หายใจออก แปดหายใจเข้า หายใจออกไป reverse นะคะหายใจเข้า หายใจออก สองหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก ห้าหายใจเข้านะ หายใจออก หกหายใจเข้า หายใจออก เจ็ดหายใจเข้า หายใจออก แปดหายใจเข้า หายใจออก หลวงปู่มา พี่เที่ยวหลวงปู่มายัง เมื่อกี้ได้ยินเสียงบอกว่าหลวงปู่มาแล้ว สักครู่นะคะอันนี้เดี๋ยวเรานั่งขัดสมาธิก่อนนะคะนั่งขัดสมาธิ คือถ้าเกิดว่าใครทำได้นะคะคือต้องการให้คือเป็นขัดสมาธิเพชรคือดีที่สุดคือขัดสมาธิเพชรนะคะก็คือ อ่ะอาจจะเริ่มนะคะเอาขาขวาขึ้นมาวางบนต้นขาซ้ายนะคะแล้วเอาขาซ้ายมาวางบนต้นขาขวา อันนี้คือท่าขัดสมาธิเพชรนะคะแต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้คือทำแค่ขัดสมาธิชั้นเดียวก็ได้ก็คือเอาแค่ขาขวามาทับขาซ้าย นะคะแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ ก็เป็นขัดสมาธิเพชร นะคะถ้าเกิดทำไม่ได้ก็เป็นขัดสมาธิธรรมดาชั้นเดียวนะคะเราจะเริ่ม นะคะ นี่คือใกล้แล้วเตรียมเฉยๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะเราจะเริ่ม ท่าที่หนึ่งก่อนนะคะ คือทุกท่านให้มองคือหลังตรงนะนั่งขัดสมาธินะคะหลังหลังตั้งตรงแขนทั้งสองข้าง วางอยู่บนหัวเข่านะคะ วางแบบว่าแขนแบบว่าคือแขนตึงแต่ไม่เกร็งนะคะคือแบบวางแบบว่าอย่างเงี้ยคือวางตึงๆมันมันดูตึงแต่ว่าเราไม่ต้องเกร็งนะคะนะคะแล้วก็หลังคือตั้งตรงนะคะสายตาคือให้ทอดมองลงต่ำห่างจากเราไปประมาณสักประมาณเท่านี้นะคะสายตาทอดมองลงต่ำแต่เราไม่ได้บอกให้หลับตานะคะสายตาทอดมองลงต่ำทีนี้เราจะหายใจเข้า หายใจออกนะคะ ห้ารอบลมหายใจพร้อมกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออก สองหายใจเข้า หายใจออก สามหายใจเข้า หายใจออก สี่หายใจเข้า หายใจออก ห้าหายใจเข้า หายใจออก ทุกคนก็นี้บทท่าที่หนึ่งแล้วนะคะต่อไปเราจะเปลี่ยนท่านะคะเป็นท่าที่สองนะคะหรือว่า ที่เป็นวิชาขององค์หลวงปู่นะคะเป็น ถ้าเกิดชื่อวิชาก็คือชื่อวิชาพระโพธิสัตว์นะคะสมาธิพระโพธิสัตว์ที่ท่าที่สองคือว่าท่าพระโพธิสัตว์คารวะแผ่นดินนะคะพอหายใจเข้าลำตัวตั้งตรงนะคะ หายใจออกก้มตัวลงนะคะ ค่อยๆก้มตัวลงหน้าผากแตะพื้นนี่คือลมหายใจจะออกหมดพอดีนะคะ แล้วสังเกตว่าแขนทั้งสองข้างนี่ข้อศอกก็จะตั้งขึ้นนะคะตรงพรีเซนเตอร์เนี่ยข้อศอกจะตั้งขึ้นก้มได้ก้มได้เท่าไหร่เท่านั้นนะคะบางท่านอาจบอกว่าก้มไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะพยายามก้มให้ได้มากที่สุดแล้วก็พอสุดลมหายใจเนี่ยก็คือว่าเราหน้าผากคือแตะพื้นพอดีคือมันต้องสัมพันธ์กันระหว่างลมหายใจกับอิริยาบถของเรานะคะพอหายใจเข้าค่อยๆยกตัวขึ้นนะคะแล้วก็ศีรษะคือค่อยๆหน้าค่อยๆเงยขึ้นก่อนนะคะ นี่คือหายใจเข้านะคะ อันนี้คือหมดหมดท่าหนึ่งจบท่าหนึ่งที่เราจะทำพร้อมกันนะคะทำพร้อมกันก้มห้าครั้ง คือเอาเอา นะคะก้มพร้อมกันห้าครั้งห้าลมหายใจนะคะหายใจเข้า หายใจออกก้มตัวลงหน้าผากแตะพื้น สองกลางนะคะ